วางชะตาสำหรับคนวันพฤหัสบดีนะครับจะมีเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรในช่วงนี้ติดตามชมกันในโหรเอกกูรูโหรครับ วันนี้นะครับจะพูดถึงคนวันพฤหัสบดีครับซึ่งก็คือเกิดตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาจนถึง ห้าจุดห้าเก้า นาฬิกาของอีกวันหนึ่งนะครับก็คือก่อนจะเป็นวันศุกร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดในช่วงกลางคืนนะครับอย่าสงสัยนะครับคุณก็ยังเป็นคนวันพฤหัสแม้จะเลยเที่ยงคืนไปแล้วซึ่งจะเป็นเช้าวันศุกร์นั่นเองนะครับเมื่อตกลงกันได้เช่นนี้นะครับคนวันพฤหัสนะครับช่วงนี้มีเกณฑ์เกษตราธิบดีครับก็คือจะมีความมั่นคงนะครับจะรู้สึกว่างานของคุณเริ่มมั่นคงเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับจากที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยมาสักพักหนึ่งนะครับในช่วงนี้ปัญญาหรือว่าเรียกว่าหัวสมองของคุณนะครับไอเดียต่างๆของคุณเนี่ยเริ่มบรรเจิดมากขึ้นมีความคิดดีๆในการที่จะทำงานได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับในขณะเดียวกันครับในด้านของความรักแล้วนะครับคุณกำลังกุ้มใจนะครับในเรื่องของความรักนะครับมีความหนักอกหนักใจอย่างยิ่งนะครับเรียกว่าคู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณทำให้คุณหนักอกหนักใจหรือเอาภาระมาให้กับคุณมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานต่างๆหรือว่าเรื่องที่อยู่อาศัยที่คุณอยู่กับแฟนของคุณหรืออยู่กับคู่รักของคุณนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับในช่วงนี้นะครับคุณควรที่จะค่อยๆฟังปัญหาของคู่รักของคุณนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาแล้วคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับแล้วก็ไม่เวียนหัวปวดเฮดด้วยนะครับในด้านของการงานแล้วเนี่ยเรียกว่ามีเกณฑ์ที่ความมั่นคงสูงนะครับแต่คุณยังต้องรับผิดชอบอย่างหนักมากนะครับจะมีงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะไหว้วานให้คุณต้องทำอีกมากมายทำให้คุณรู้สึกว่ารับผิดชอบหนักกว่าปกติมากๆเลยนะครับในด้านของสุขภาพแล้วเนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของโรคกระเพาะนะครับแล้วก็ระบบเลือดภายในลำไส้ของคุณนั่นเองนะครับซึ่งดูแล้วมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นชาววันพฤหัสนะครับจึงจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีครับทานอาหารให้ตรงเวลานะครับและอย่าปล่อยให้สุขภาพร่างกายทรุดโทรมจากเรื่องของโรคกระเพาะและก็ระบบเลือดด้วยเช่นกันนะครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ